มาแล้วเอาหายไปไหนอะเออนู่นไอ้พี่อะหลังมาอย่าวิ่งตรง
มันไม่สวน
พวกกูโคตรฮิปแบบว่าจิโก
โอ้ยสองตัว
พวกกู
เดี๋ยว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 หลังไหมหลังไหม
พวกกู roll weed เหมือนกับนิโก
ไฟคู่เลยสัตว์มึงอะ
ลามกูโหดชิปไม่ต้องสปิดโบ พวกกูโคตรฮิปแบบว่า
โดนไข่ไอ้เหี้ยนี่อย่างโง่เลยสัตว์
พวกกูโชว์สปิดยังกับฟิปโฟ
ตัดก่อน
พวกกูโลวีเหมือนกับ
ถ้าถ้าได้ถ้าได้เป็นทหารจริงๆก็
ลามกูโหดชิปไม่ต้องสปิดโบ เห็นฟอร์มบ้าวางมาดไปเอง เก็บทรงไว้บ้างเดี๋ยวมีหน้ากระเด็น อย่าให้กูแกล้งบ้าตามล่าไอ้เวน
โอ้ยพี่อาสวย
เยอะแถมลูกบ้ามาเต็มเพราะกูพร้อมลบและก็พร้อมชน
ตายไอ้เหี้ย
คนกันมาเยอะไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวมามา
ร้อยคน เหมือนกับพิษไล่ทำร้อนลน เก็บทรงไว้บ้างให้มันน้อยลง
ไอ้ขายชาติไอ้เหี้ย
พวกกูไล่ล่าถ้าเกิดมึงติดเกียน เจอกันซึ่งหน้าอย่าลืมว่าผิดเชียว
รอหยุดไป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 
ถ้าพูดไม่เข้าท่า
รอรอรอปล่อยพี่เลยปล่อยพี่เลยสวยพี่
พวกมึงห้าวได้แต่อย่า
ไม่ตายว่ะ
มาบิดเกลียว พวกกูไล่ล่าถ้าเกิดมึงติดเกียน เจอกันซึ่งหน้าอย่าลืม
วายเลือดเต็มยืนบนแท่งเฮ้ยแท่น
เข้าท่าลองติดเตียง พวกมึง
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าไปพี่
อย่ามาบิดเกลียวเหี้ยพวกกูโคตรฮิปแบบว่า
เกมแม่งเลยสัตว์
จิโก
ต้องมาตีกันเองพี่เอา
ปิดยังกับฟิปโฟ พวกกูโลวีดเหมือนกับ
เฮ้ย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 
พวกกูโคตร
สายจุกด้วยถ้าตามก็ตามมาถ้ามึงคล่อง
พวกกูโชว์สปิดยังกับฟิปโฟ พวกกูโลวีดเหมือนกับนิโก
เดี๋ยว
ลามกูโหดชิปไม่ต้องสปิดโบ
โอ้ยจะได้
โนปิงโนโกเชนบังเอิญกูเด็กจันมีแต่
เกาะคู่อ่ะพี่เอาเลยพี่
โกเม ไม่ใช่ชาโปโนโค
ไม่โดนเลย
ถ้าเปลี่ยนเป็น โอ จี กูนี่โอเค
เก็บหลัง
กูโคตรแก๊งอย่างกับแก๊งบัตร เพื่อนกูพก
พี่พี่ให้ให้ให้กิฟอ่ะเออ
เก็บสี่ไอ้เหี้ย
ลาแก๊งพวกกูน่ะแดบหนัก ถ้าพูดถึงลามแลบกูมีเป็นแพ็คว่ะ พวกกูไล่ล่าถ้าเกิดมึงติดเกียน
เฮ้ย สวย
เก็บสามไอ้เหี้ย
ง่ายลืมความผิดเชียว
เฮ้ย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 นี่ตัวเหี้ยอะไรวะหลังวะไอ้สัตว์
เตียง พวกมึงห้าวได้แต่อย่ามาบิดเกลียว
ปั๊มยาโชว์ด้วย
ไล่ล่าถ้าเกิดมึงติดเกรียน เจอกันซึ่งหน้า
เดี๋ยว
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
ลืมความผิดเชียว ถ้าพูดไม่เข้าท่าลอง
เล่นบ้างในสัตว์
ตายเหี้ย
จะหัว
สวยมากพี่